คุณธีรนันท์ ผมไม่ชอบผู้หญิงที่มาทิ้งทุ่นแล้วเปิดตูดหนี อย่าท้าทายผู้ชายแบบนี้นะคุณ
เข้าใจตัวเองสักครั้ง กี่ทีที่เธอทำให้ฉันเสียน้ำตาสักเท่าไร ก็ยอมหมดทั้งใจ แค่มีเธอเข้ามาในหัวใจ คนเข้มแข็ง
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ จากละครเรื่องบาปรักทะเลฝันค่ะ คู่ของคารินแล้วก็มิเชลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคู่นี้ก็มีคนพูดถึงกันเยอะเลยนะคะ
ครับ
ว่าออกมาดูคู่นี้ทีไรแล้วก็รู้สึกแบบว่ากุ๊กกิ๊กถึงแม้ว่าจะกัดกันแต่ว่ามันก็มีความแบบน่ารักอยู่ในที
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ดูคารินนะคะ เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่าคารินเนี่ยเล่นแสดงละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เพราะดูฝีไม้ลายมือแล้วเนี่ยน่าจะผ่านมาสักหลายเรื่องแล้ว
ครับ โอ้ยินดีครับ ขอบคุณครับ แหม ขอบคุณครับ <chuckles>
ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ก็เคยผ่านงานภาพยนตร์มาก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็งานเพลงก็อาจจะได้แบบโชว์บนเวทีบ้าง
ค่ะ
ภาพยนตร์บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับอืมครับ
ค่ะจับพลัดจับผลูความตั้งใจยังไงถึงเข้าสู่วงการการแสดงคะ
ครับ ครับ จริง ๆ มี มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเข้ามาได้
ค่ะ
เอ่อ เหมือน audition หรือ casting เงี้ยครับ พอดีเข้ามาที่ทางช่อง
ค่ะ
สาม เนี่ยแหละครับ ก็เลยลอง
ค่ะ
ลองเข้ามา ลองเข้ามาดู ปรากฏว่า ผลปรากฏว่าได้นะครับ แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาเนี่ยลงละครเรื่องนี้เจอกับมิเชล
อืม
ครับ เรื่องแรก
อ๋อนี่
อืม
ค่ะ
ภาพจากภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
อา โอ๊ยตายแล้ว
นั่น
ใครเนี่ย
นั่นจริงเหรอคะ
ตายแล้ว
นั่นไม่เคยเห็นเลย
เป็นวิกครับ มันเป็นวิก มันเป็นวิกแต่นั่นเป็นเรื่องแรกครับ
ไม่จำ
เรื่องแรก
จำไม่ได้เลยนะ
นั่นไงมาแล้ว โอ๊ยตาย
เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆค่ะคุณคะ
มาเป็นเรื่องแรกครับยินดีครับ <laughs>
มิเชลถ้าเห็นเห็นคารินเป็นแบบนี้จะรู้สึกจะรู้สึกยังไงคะ
วิ่งอะผมว่าวิ่งอะวิ่งเถอะ
คงขำทั้งเรื่องแน่เลยค่ะ
อา นี่สมัยเป็นนัก
มาก
อ่าอันนี้เป็นนักดนตร
ดนตรีอาโอเค อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นักดนตีรีครับ อันนี้วง วงเก่าชื่อ Art Floor ครับ แต่ตอนนี้ตั้งวงใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเป็นนักดนตรีด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มาถ่ายกับกีตาร์สวยๆนะ
อาครับผม
เออไม่ค่ะ
เป็นแนวแนวเพลงไงคะ
แนวเพลงเป็นร็อกครับ Alternative นิดๆครับผม
อ๋อเป็นหนุ่มร็อกว่าอย่างนั้น
ครับผมครับ
ค่ะ
เพราะว่าในในเรื่องเนี่ยกระแสก็พูดถึงว่าเออดูเป็นหนุ่มติสท์หนุ่มเซอร์ที่แบบว่าดูเข้ามาก
อ๋อครับ ครับ
กระแสดีมากนะคะ บอกว่าคู่เนี้ยคือตอนแรกก็กัดกันแหละ
ครับผม
ค่ะ
แต่หลังๆนี้เริ่มแบบฟินบอกว่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจจากคู่พระนาง
ค่ะ
มาเชียร์คู่นี้แทน
โอ้
โอ้
แล้ว
ยินดีครับยินดีครับอืม
ยขอบคุณค่ะ ไม่หรอกคือเหมือนในในเรื่องเนี่ยเนาะเราเหมือนแบบไม่ถูกกันก่อนเริ่มจากความไม่ถูกกัน แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าฉันไม่เคยเจอจากแบบพระเอกอะค่ะมันก็
อืม
ค่ะ
อืม
เลยเหมือนแบบ ยิ่งแบบคลิกกัน
ไม่เคยไม่เคยเจออย่างงี้ดิใช่ไหม
ไม่เคยเจอแบบดิบๆอะไรแบบเนี้ย
อืมชอบปะเด้
ว้าย
แล้วก็หนึ่งในคำถามถามมาว่า
ค่ะ
ครับ
คลินสูงเท่าไหร่
อ๋อความสูงผมเหรอครับหนึ่งร้อยเก้าสิบไม่ขาดไม่เกินครับผม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
ครับคุณพ่อคุณแม่สูงในยุคเขานะใน
อืม
generation เขาก็ถือว่าแบบโอ้ถือเป็นแบบสูงอะฮะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้เวลาเข้าฉากด้วยกัน
มี
หนูดีมากค่ะ เพราะว่าหนูใส่ส้นสูงได้สบายมากใช่
สบายฮะใส่ส้นสูงกี่เซนก็ได้อืมใช่ครับ
หนูนี่แบบ โอเคอะ
อืม
โอเคนะ
ค่ะ
ผมต้องถ่างอย่างเงี้ย <chuckles> เวลาเข้าฉาก
บางทีต้องมีย่อให้หนูด้วย
ค่ะ
ค่ะ
บทบาทมันใกล้ตัวไหมคะดูเหมือนใกล้ตัวนะ
ใกล้ครับใกล้ใกล้คือผมเลือดกรุ๊ปบีไอเกียรติกล้าเนี่ยมันกรุ๊ปบีแน่ๆอะอืม
ติดเป็นคนติด
เออมันกรุ๊ปบีแน่ๆคือว่ามันมัน
อ๋อเหรอคะคนกุ๊บบี
มันประมาณว่าอยากจะ
ติดเหรอ
<laughs> มีค่ะ
<chuckles> นิดๆครับนิดๆนิดๆนิดๆแต่ว่าประมาณว่าเขาเขาอยากได้อะไรเขาต้องได้
<laughs>
เออ
อืมถ้าเขาสนใจอยากทำอะไรเขาจะทำเต็มที่แต่
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่สนขึ้นมา
ก็ไม่ทำเออค่ะ
ก็ไม่เอาเหมือนกันประมาณนั้นนะครับอืมเอ่ออันนี้เห
แบบนี้ด้วยเหรอคะ
อันนี้
รอครับอันนี้พอดีตัวผู้หญิงเขาเมาอา
อันนี้เมาเมาค่ะในเรื่องเมา
ครับอืมก็เลยต้องรับมือไปครับเนี่ยครับผมก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรเขานะครับแต่เขาก็บุกผม
ใช่ค่ะ นี่นี่ไปแอบอ่านไปแอบอ่านในคอมเมนต์ YouTube เขาบอกว่าแบบอุ๊ยตอนเมาดีกว่าตอนปกติเยอะเลย
งั้นก็เมา <chuckles> งั้นต้องเมาใช่ไหมเออเยี่ยมเลย
ในเรื่องเมาขอเมาทั้งเรื่องเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องหลังเป็นไงถ่ายทำฉากนี้คะมิเชล
ครับ
โหยตอนนั้นจำได้ว่าเหนื่อยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคือเมาอย่างไรให้แบบว่าดูเมาแล้วก็แบบจะต้องแบบพูด dialogue ด้วยแล้วก็ต้องแบบใจก็ต้องนั่งไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นัวเนียเออ
ซึ่งค่อนข้างยากแต่ว่าพี่เมย์กับครู
ค่ะ
อืม
เจินก็โอ้โหแบบนะเคี่ยวเข็นเคี่ยวเข็นจนผ่านได้อะค่ะ
เขียนใช่ครับอืม
ค่ะแล้วตัวของคารินเองล่ะคะ รับมือกับฉากนี้ยังไง
อุ๊ยฉากนี้ผมสบายครับผมนอนอย่างเดียวครับ <chuckles> ผมนอนอย่างเดียว
อุ๊ยแต่สีหน้าเราต้องดูเหมือนแบบแบบ
อืม
เออเออเออเอ้ย
เหมือนแบบ
อานิดหนึ่งครับเหมือน
ไม่ได้เต็มใจ
ขัดข้อง
แบบแบบ
นะ
เออ
ขัดข้องแต่ก็อืมก็ได้นะอืม
เออ
แต่ก็ขัดข้องนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
นะ ดูเสียเปรียบยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ก็เสียเปรียบมากเลยครับโอ้โฮแย่จริงอืม
โอ้ค่ะ เรื่องนี้ก็
หนักไหมคะ
อะไรนะครับ
หนักโอ้โห
หนักไหมคะ
อุ๊ยตัวเขาเบาเหยงเลยครับเบาแบบเบาดั่งขนนกอืม
คุณคาริน แขนคุณสั่นมาก
<laughs>
คู่นี้เข้ากันได้ดีมากเลยเคมี
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเป็น เป็นการแสดงครั้งแรกของคารินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันยังไงคะ
ใช่ครับ
คือเราคุยกันรู้เรื่องเนาะ
ใช่เป็นโชคดีด้วยเพราะว่าผมครั้งแรกเรื่องแรกนางเอกคนแรกที่จะเจออานี่นางเอกคนแรกผมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็โชคดีอันนี้พูดตรงๆว่าได้เจอมิเชล
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่ามิเชลเป็นคนที่ทำงานด้วยกันง่าย
ง่ายครับแล้วก็ตัวจริงพอ cut ปุ๊บเขาก็สนุกสนานเคมีมันเข้ากันโดยโดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายเลยครับอืม
ค่ะ เราก็พยายามแบบว่านอกนอกนอกซีนเราก็พยายามแบบว่าต่อบทต่ออะไรให้มันคล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออต่อไปคุยไปคุยมา สามสี่ คำอารู้เรื่องแล้วคนนี้สบายแล้วอืมสบายครับ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนว่า เอ่อ มิเชลเนี่ยได้เปรียบตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้าฉากกับพระเอกศาสตรา หรือว่ามาเข้าฉากกับคารินเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ดูเป็นผู้หญิงสวยมั่นใจ
คือมันดู คือในเรื่อง
เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าได้เปรียบแล้วใช่ไหมคะ
ได้เปรียบค่ะเดี๋ยวนี้คือไม่ใช่เสียเปรียบไม่ได้เปรียบ
อ้าวเหรอคะ ใน ในยุคนี้
ไม่ใช่ค่ะคือเหมือนแบบว่าในเรื่องเนี่ยหนูเป็นแฟนพี่ดีมนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วคือพี่ดีมเนี่ยร้ายสุดในเรื่องคือหลอกเราด้วย
อืม
อืม
แล้วก็แบบคนนี้ก็แบบว่าจะมาลวนลามเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องคือเหมือนเราเนี่ยความสัมพันธ์กับพี่ดีมก็คือยังเป็นแฟนแต่คนนี้ก็คือเข้ามาแบบแทรกแซงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ค่ะ
มันเลยเหมือนแบบหนูเหมือนแบบหลายใจแต่ที่จริงคือไม่ใช่ค่ะก็คือเหมือนมันเป็นตามความสัมพันธ์นะคะ
อืม ใช่เพราะมันดูเหมือนเป็นความรักที่ต้องหักห้ามใจสำหรับคนนี้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าว่าเขามี
อ๋อ
แต่
แฟนส่วนนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแฟนอยู่แล้วเราจะแบบไม่รู้สึกดีๆกับเขาได้ยังไง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
ใช่ใช่
แล้วเรื่องนี้เราต้องมี buddy ตามด้วยตลอดเลยผู้จัดการของเราใช่ไหมคะ
พี่ทีนใช่ไหมคะ
อ๋อพี่ทีนพี่แสนพี่แสนดีพี่
พี่แซนดี้อะค่ะ
ค่ะลืมเขาได้ยังีไงคะ
แสนด สุดยอดมากครับคนนี้
เขาเป็นคนที่สร้างสีสันมากเลยนะ
ครับผมครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นผมโหบอกแกไว้ว่าพี่ครับผมจะเอาเทปมาให้พี่เซ็นให้ผมหน่อยนะโอ้โหเอาเทปเลย
อุ้ยเอาเทป
เทป
รู้อายุกันหมดเลย
ต้องสมัยนั้น
สมัยนั้นนะครับแต่ผมผมผม
TiangEnt เกรดเอนะ
อู้ยสุดยอดเลยนะครับอย่าลืมทีนคิมด้วย
เขาคุยกันเรื่องดนตรีแบบถูกคอกันมากค่ะว่างๆก็เล่นกีตาร์กันละ
ใช่ใช่แต่ว่าพอดีครับเล่นกีตาร์กันอะไรเงี้ยครับแล้วแกก็ professional มาก
เออ
นะครับพอ action ปุ๊บแกก็เป็น
แสนดี
แสนดีแบบกรีดกลายมาก
ใช่
อืม
พอ cut ปุ๊บแกก็มานั่งเอ้ยคลินนะพี่วะ
อา
ไม่ไม่หลุดเลยเหรอคะ
ไม่หลุดเลยฮะไม่หลุดเลยฮะไม่หลุดเลยแต่ในในตอน
เออ
action นี่แบบโห
ค่ะ
พี่เป็นแหละผมว่า
อ๋อ พี่เป็นแล้ว
เออผมว่าพี่เป็นแหละนะตอน action อ่ะพี่เป็นแหละ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เราดูคู่นี้แล้วก็ เอ่อ มีความสุขนะ แล้วคอยลุ้นกับความกุ๊กกิ๊กอะไรกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวละคร สอง ตัวนี้เนี่ยนะคะให้อะไรหรือว่าต้องการสื่อ
ครับ
จะสื่ออะไรกับคนดูคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ของเกียรติกล้าเองเนี่ยครับสิ่งที่ต้องการจะสื่อกับคนดูเลยคือว่าถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วมันถูกต้องเนี่ย
อืม
มันจะสำเร็จ
อ๋อ
นะครับในเรื่องความรักก็เช่นกันเพราะว่าตัวตัว Dream เองเนี่ย มายุ่งกับน้องสาวเราด้วย
อา
อืม
แต่มีแฟนอยู่แล้วไง
อา
ค่ะ
เออเราก็พยายามสู้เพื่อความถูกต้อง
ค่ะ
สุดท้ายก็ได้ความรักที่ดีมาครองอ่า
อ๋อค่ะ
นี่นะคะ
ส่วนของตัวเทียนันนะคะมันจะเป็นเรื่องราวความรักของพี่ดีมอะค่ะของในตัวสาตราที่แบบว่าเรารักกันที่เปลือกอะค่ะคือคิดว่าคนเนี้ย
ค่ะ
perfect เรา perfect
เออ
แล้วคือในเรื่องคือเหมือนแบบไม่ได้รักกันจริงๆอะค่ะสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยความรักที่มันจริงๆมันก็จะ
อืม
เขาเรียกว่ามันก็จะออกมาเองอะค่ะมันก็จะ
อืมใช่
ก็จะ
ต้องเจอคู่ที่
อืม
นำทางนะ
ใช่ค่ะเจอคู่ที่ใช่อะค่ะ
ใช่ทางที่ดีครับ ครับผม
อืม
เพราะดีมโอ้โหหลอกหมดเลยนะ
ใช่
หลอกทางนี้
แสน
เออ
หลอกทางนู้นว่าเลิกแล้วอะไรอย่างนี้อีก
ดี อืม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวในอาทิตย์นี้จะมีฉากที่ยิ่งฟินไปอีก
ค่ะ
ครับผม
จะเป็นฉากที่เราต้องไปติดเกาะกัน
ครับผม
ฉากนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูเรียกน้ำย่อยนะคะแต่ว่าให้แค่ภาพนี้ภาพเดียว
ครับ
ค่ะ
อุ้ยย
นี้
มีภาพนิ่งด้วย
า
ภาพนี้ภาพเดียวเรียกน้ำย่อยให้ดูกันให้พูดถึงฉากนี้ค่ะ
แล้วมันขาสั้นนี่นะ กล้ามนี่นะ
สะบักสะบอมมากตอนนั้น
สะบักสะบอมครับผมต้องแบกมิเชลขึ้นมาจากหาดครับผมก็นิดหน่อยนะ
ใช่
ตัวเบาบอกแล้วตัวเบาตัวเบา
ตัวสั่นมาเลยค่ะคุณ
โอ้ตัวสั่นแต่ว่าฉากนี้ก็เรียกว่าผมว่าโรแมนติกสุดแล้วล่ะในเรื่องได้มาอยู่สองต่อสองกันจริง
ของคู่เราเนี่ยเหรอของคู่เราเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ๆมาฉากนี้เนาะฉากนี้เนาะน่าจะฉากนี้แหละโรแมนติกกุ๊กกิ๊กนะครับน่ารักดีฮะฉากนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มเห็นอกเห็นใจกันตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
อืมเห็นเห็นใจกันละ
เออพอเราไปอยู่กันสองคนนี่นะ
อืมใช่ครับ
ค่ะจะได้ชมกันอาทิตย์นี้นี่แหละค่ะ
แน่นอนครับวันน่าจะวันพฤหัสนะครับนะครับวัน
วันพฤหัส ค่ะ
ค่ะน่าจะวันพฤหัสนะคะส่วนในเอ่อ
พฤหัส วันพฤหัสแน่นอน
วันนี้ล่ะคะ
วันนี้ก็จะแบบเตรียมตัวขึ้นเรือฮะ เพื่อไปติดเกาะนี่แหละฮะ
อืม
อ๋อ เตรียมตัวขึ้นเรือนะคะ
ไปถ่ายแบบไปอะไร
เป็นเป็นเป็นมีการถ่ายแบบกันก่อนมีการถ่ายแบบกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนะครับ
เออ
และน่าจะได้เห็นฤทธิเดชของศาสตราเยอะขึ้นนะ
ใช
โอมากเลยครั่บครับผม
ใช่
เพราะมีคนนี้เข้ามาอีกทำให้เขายิ่งหึงนะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
เออ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เข้มข้นครับเข้ม
ค่ะเรื่องนี้เรียก
ค่ะ
ข้นแน่นอน
ว่ามีนักแสดงมากฝีมือนี่เยอะเลยทีเดียว
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
อ่า ถามนิดนึงมีคนคงจะคิดเหมือนเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนพี่โย่งอาร์มแชร์มากเลย
อ๋อพี่โย่งครับผมจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์โน่นนี่นั่น
ครับจริงๆก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ แต่งเพลงเหมือนกัน แล้วก็ใช้ไลฟ์สไตล์
อืม นี่ค่ะ
นี่
คล้ายๆกันนะครับ
โอ้โฮมีรูปเทียบ
เหมือนไหมคะ
<chuckles>
โอ้โฮ เหมือนจริงด้วย
เฮ้ย นี่เสื้อก็ใส่เหมือนกัน
โอ้โฮ
โอ้เสื้อเหมือนเออ
ด้วยเหรอ?
เสื้อคล้ายคล้าย
เนาะเหมือนกันด้วยนะครับ คล้าย ๆ กัน แต่ว่าที่ต่างผมว่าพี่โอ้ เอ่อ พี่โย่งแกอบอุ่นหน่อย
อืมอ้าวแล้วคุณอ่ะ
เออ ส่วนคุณล่ะคะ
ผมไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไร
โอ้
นี่
เป็นคนดิบๆเออ
นี่แล้วมีเคราเหมือนกันด้วยนะแต่แ
มีเคราเหมือนกันด้วยครับ
ใช่
ต่ว่าตอนนี้พี่โย่งเขาโกนเคราแล้ว
หนีคุณ
ใช่ๆ หนีผมเนี่ยแหละครับ แกเจอหน้าแล้วแกก็ดุ้ง วันนั้นเจอหน้า เฮ้ยอืม
ค่ะ
คารินอืม
ค่ะ
ความสูงก็ใกล้เคียง
ไล่เลี่ยกันครับ จริง ๆ เท่ากันแหละครับ เท่ากัน
ค่ะ
สูงก็เท่ากันอีก
พอ ๆ กันเลยใช่ๆคนเดียวกันครับ <laughs> ก็เจอกันอยู่บ่อย
อ่า แล้วไม่รู้อีกอย่างผู้จัดการคนเดียวกันด้วย อ้าวยังไงล่ะคะเนี่ย
ๆ ครับ อืม
ผู้จัดการเขาคัดคนดูแลใช่ไหมคะว่าแบบจะดูแลคนลักษณะแบบนี้อะไร
<chuckles>
อาจจะถูกชะตาสไตล์นี้มั้งครับ
อย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันอืม
อ่ะเดี๋ยวนะนอกจากละครเรื่องนี้แล้วยังมีละครเรื่องอะไรอีกไหมคะผลงาน
ค่ะ
เอ่อมี The Single Mom ครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจฟรุ้งฟริ้ง
ค่ะ
น่าจะเข้าเร็ว ๆ นี้น่าจะ
เร็วๆนี้
on air เร็ว ๆ นี้แล้วนะครับ
อ่ะ
ก็
ใช่ค่ะมีหนูไปด้วยค่ะ
นี่ด้วยก็เจอมิเชล อืม
แอบแทรกแซง
เล่นคู่กันอีกเหรอคะ
ครับผมไม่ครับ
ไม่ค่ะอันนี้รอบนี้เป็นแบบว่าต้องคอยดูค่ะ ตัวละครต้องอุบไว้เพราะเรื่องนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
เข้มข้นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะค่ะก็ติดตามเรื่องนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
ครับผม
อ่าเรื่องบาปรักทะเลฝันค่ะก็ออกอากาศทางช่อง ยี่สิบแปด นี่แหละค่ะเวลาคะ
ครับ ครับผม ทุ่มสิบห้าทุ่มสิบห้า
ค่ะ
ครับ จันทร์ถึงศุกร์อืม
ค่ะ
เกือบไม่ทัน
เอ่อมี
ทุ่มสิบห้า จันทร์ถึงศุกร์
ปฏิภาณไหวพริบเล็กน้อยนะคะ
ครับผม สะดุ้งนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้สะดุ้งนิด
ค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
มากค่ะ
นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณ